สวัสดีครับ ผมช่างดุกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทรง Two Block กันครับ ผมลูกค้าค่อนข้างจะออกหยิกหยักศกนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าจะใช้เทคนิคอะไรในการตัดนะครับ ทรง Two Block สำหรับผมที่ออกหยักศกแล้วก็ต่อหางนะครับ ต่อหางด้วยเส้นเล็กด้วยนะครับอันนี้ก่อนอื่นครับแบ่งผมนะครับ ฉีดน้ำแบ่งผม แบ่งเพื่อให้มันตัดง่ายนะครับ แล้วก็ทรง Two Block มันต้องแบ่งนะครับ ให้เป็น2ชั้น เพราะจะทิ้งด้านบนลงมาปิดนะครับ ผมจะใช้ฟันรองเป็นฟันรองเบอร์3นะครับ ในการขึ้นทรง เพราะผมลูกค้าค่อนข้างจะต่อหางนะครับ เนี่ยครับ ขึ้นเบอร์3ปุ๊บสั้นเลยนะครับ ทำตามคลิปไปเลยนะครับ เราจะไถสูงประมาณรองทรงสูงไปเลยนะครับ เบอร์3แล้วก็เผยหน้าแบตเตอรี่นะครับ ข้างหลังก็อยู่ประมาณรองทรงสูงไปเลยนะครับ ขึ้นหูบนเลยนะครับ หัวนี้ก็ถามว่ายากไหมก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับ ทรง Two Block ง่ายอยู่ครับ นี่มาดูอีกฝั่งนะครับ ขึ้นเหมือนกันเลยครับทุกคน ใช้เบอร์3อยู่นะครับ ไถขึ้นประมาณรองทรงสูงไปเลยนะครับ ก็เผยหน้าแบตเตอรี่ต่อไปเรามาใช้เป็นเบอร์1นะครับ ปรับโยกฟันเป็น 1.5 นะครับ ตวัดเชื่อมกับเบอร์3ที่เราขึ้นไว้นะครับ เนี่ยเริ่มสร้างเงาแล้วนะครับ พยายามสะบัดข้อมือนะครับ เพื่อไม่ให้มันเป็นขอบนะครับ ถ้าเป็นขอบมันจะลบยากนิดหนึ่ง เนี่ยครับ ต่อไปเรามากันขอบด้วยแบตเตอรี่ตัวเล็กนะครับ จอนเราจะไถทิ้งไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสร้างเงาให้ดูมิติมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าลูกค้าไว้จอนเราก็ควรไว้ให้ลูกค้าครับ ไม่ควรตัดออก 0.5 ครับ เนี่ยครับ เริ่มเงาสวยแล้วครับ เบอร์0ครับ ฟันเปล่านะครับ 0.5 ครับ เก็บนิดนึง โอเค ต่อไปข้างหลังครับ กันขอบ เบอร์1ครับ ปรับโยกฟันเป็น 1.5 ครับ ไถเชื่อมกับเบอร์3ที่เราขึ้นทรงนะครับ ต่อไปครับเบอร์1ครับ ทำตามคลิปไปเลยนะครับ ต่อไปครับกันขอบ คมมากครับ ตัวกันขอบ เรารับคมมานะครับ ตัวนี้ราคา400กว่าบาทครับ คุ้มครับ บอกเลยว่าคุ้มครับตัวนี้ 0.5 นะครับ เบอร์ 0 ครับ เราก็มาเป่าผมนะครับ เช็คผม ผมด้านบน ลูกค้าบอกว่าไม่เอาสั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาออกนิดเดียวนะครับ พอลูกค้าเขาฟิตมาก็อยากไว้ยาวนะครับ จะไว้ไปยืดนะครับ ลูกค้าจะเอาไปยืด พอดีทางร้านเราก็ยืดไม่เป็นนะครับ เมื่อก่อนรับอยู่ครับ แต่ตอนนี้ช่างเหลือคนเดียวแล้วครับ ไม่ทัน เมื่อก่อนช่างจะมี2คนนะครับ เป็นน้องผมอีกคนนะครับ ในการทำเคมีครับ นี่ครับซอยครับ ตัดง่ายๆครับ สไตล์ช่างดุ๊ก ไม่เน้นได้มากมายนะครับ นี่ผมค่อนข้างจะออกหยิกอยากสกนะครับ ก็ผมเสียหนักมากครับ ลูกค้าต้องบำรุงได้แล้วนะครับ ตอนนี้ คือไม่พลิ้วเลยครับ เป็นก้อนเลยครับ แตกปลายด้วยนะครับผม เดี๋ยวลูกค้าก็จะไปยืดแล้วก็บำรุงนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ โอเค สวัสดีครับ